ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะครับผมกับ Final Boss นะครับสงคราม Final Boss กิจกรรมนะสามพี่น้องข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็จะเป็น ดัตเซนดิกแล้วก็เอทโรซาเนาะ สำหรับใครที่ อยากได้ทีมเร็วๆเนี่ยก็วันนี้ผมก็ทำทีมเร็วมา 1 ทีมนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วถ้าการ์ดขึ้นดีก็ประมาณ 2 turn นะครับ ถ้าแย่หน่อยก็ประมาณ 3-4 turn อันนี้นับเฉพาะของตัวเองนะครับ ไม่นับ turn ฝ่ายศัตรูนะ ถ้านับ turn ฝ่ายศัตรูก็ เพิ่มไปอีกอย่างละ1 turn นะครับ ยกเว้น2 turn นะครับ2 turn คือเราชนะเลย2 turn นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับทีมฟาร์มไวนะ แล้วก็ระดับที่เราจะลงเนี่ยก็จะเป็นChallenger นะครับ Challenge นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทีมนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ แต่ว่าทีมฟาร์มไวเนี่ยมันก็จะเน้น ผู้เล่นเก่าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเอสคานอนะครับผม ดวงอาทิตย์ไม่ยอสักอย่างผมลืมชื่อแล้ว เป็นว่าตัวใหม่แล้วกันนะ แล้วก็จะมีจูไวโอเลเกตนะครับ หรือพี่แบมของเรา แล้วก็จะมีคิซึนะนะครับ แล้วก็มิคาสะนะครับ เป็นตัว sup นะ ส่วนมิคาสะนี้ถ้าเกิดใครไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ครับที่ sup มนุษย์เนาะ อันนี้มิคาสะจะใช้แค่อาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับผม นะก็ทีมฟาร์มไวของเราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ artifact เนี่ยผมจะใช้อีกแล้วนะใช้เป็นเซตมนุษย์นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีของอัศวินพวกพ้องทั้งหมดเนี่ย 3%นะต่อพวกพ้องที่เข้าร่วมในสนาม1คนนะครับ พวกพ้องที่กำหนดนะก็จะเป็นมนุษย์กับไม่ระบุนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะ ตัวก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้นะ ส่วนพรชี้ชะตาเนี่ยก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเน้นฟาร์มนะ ไม่เน้นทำแต้มนะครับ แต่ว่าถ้า ใครที่ไม่มีตัวดีกว่านี้แล้วก็ ไม่ได้ทำแต้มเนี่ยก็ทีมนี้ก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ประมาณ 10,000 นะหมื่นเป๊ะๆนะครับ ประมาณนั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวผมแถมให้กับคนที่ หาทีมทำแต้มแล้วกันนะครับ ผมเผื่อใครแบบว่า ไม่มีตัวตามที่เขาเล่นกันนะ ก็จะเป็นไอทีมเมื่อกี้ทีมเนี้ยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนจากของผมได้นะ ใครไม่มีผมลืมชื่ออีกแล้วซาเนลี่ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่น่าจะยังไม่ค่อยมีนะซาเนลี่นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมาให้เปิดนะครับ ผู้เล่นที่แบบว่าเพิ่งมาตอนครบรอบ5ปีนะซาเนลี่นี่น่าจะยังไม่มีให้เปิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือมีอยู่ในตู้เอ็ดคานอเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็สามารถใส่เป็นตัวอื่นก็ได้ครับที่เป็นมนุษย์เนาะสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ดูที่ตัวเองมีนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย สามารถใส่เป็นอาร์เธอร์เขียวได้นะครับแป๊บนึงนะผมไปที่เผ่ามนุษย์ก่อน นี่อาร์เธอร์เขียวตัวนี้นะครับผม ก็ได้รับจาก กล่องก้าวกระโดดนะครับ part 2นะสามารถไปรับกันได้นะครับที่ น่าจะขั้น4ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะขั้น4นะก็จะได้ อาเธอร์มานะครับผมสามารถใช้แทนได้นะเป็นอาเธอร์ตัวนี้นะครับส่วนใครไม่มีเอสคานอเนี่ย ก็สามารถใช้เป็น LR ตัวนี้ได้นะครับหรือใครยังไม่เป็น LR ก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะ เรียกว่ามีผ่านไว้ทำแต้มเกิน 30% เนี่ยก็โอเคนะครับหรือใคร มีเพลิงสุดท้ายนะครับเพลิงผ่านชีวิตเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับเอ็ดคานอตรงนี้นะครับหรือจะเป็นบุญฮิลก็ได้ครับบุญฮิลเป็นตัว damage แทนได้เหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผู้เล่นใหม่ส่วน artifact ก็อันนี้แล้วแต่ว่ามีเซตไหนนะครับถ้าไม่มีก็ใส่เป็นเซตพลังโจมตีพลังต่อสู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะกินอาหารช่วยด้วยก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ทีมฟาร์มไวของเราดีกว่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสำหรับผู้เล่นเก่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะลงกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วน่าจะทำแต้มทำอะไรกันน่าจะรู้ mechanic แล้วเนาะ อันนี้ผมอธิบายซ้ำนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาลงนะก็เริ่มแรกมาเนี่ยเราก็จะทำการใส่ทุกอย่างที่มีนะครับใส่ดัตก่อนนะ หรือถ้าเกิดดัตยังไม่ตีก็ได้นะครับตีตัวอื่นไปก่อนก็ได้เพราะว่าดัตเนี่ยตีมนุษย์แรงขึ้น800นะครับถ้าเกิดไม่รีบเคลียร์ดัตก่อนเนี่ย ตัวทั้งทีมเนี่ยมันจะแตกนะครับนะ ก็ถ้าเกิดไม่อะไรมากก็เคลียร์ดัตไปก่อนนะครับหรือใครถ้าเกิดดัตไม่ตีก็เคลียร์ตัวข้างไปก่อนก็ได้ครับใครก่อนก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ยนะเราก็จะเริ่มด้วยคิซึนะนะครับเพื่อเอา buff โจมตีนั่นเองนะแล้วเราก็ปา skill หมู่แล้วก็ skill เดี่ยวไปนะครับส่วน skill หมู่เนี่ยเอาไว้ปั๊มแต้มนะ ถ้าโดนไปในตัวละ100นะครับตัวละ100แต้มนะ100ประมาณ305แต้มนะบวกกับการ์ดที่ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะเนี่ยตัวละ100แต้มเนี่ย แล้วเราก็ปิด เอ๊ะตอนผมเอามาลองเล่นมันไม่ตีแรงขนาดนี้นะวันนี้เป็นไรเนี่ยคึก พออัดคลิปแล้วคึก นะครับสำหรับเอ็ดคาโน นะทีนี้ก็จะเหลือแค่เซนดิกตัวเดียวนะครับ จริงๆถ้าการ์ดขึ้นดีเนี่ยมีเอ็ดคานอ3ใบเนี่ยมันก็จบได้เลยนะภายใน turn แรกนะครับแต่ว่าไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการเตรียมการ์ดเนาะ ทีนี้เราก็รวมการ์ดแบมไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว buff แบมหมดเนี่ย การ์ดก็จะเลื่อนขั้นนั่นเองนะทีนี้เราก็เลื่อนขั้นให้คิซึนะด้วยนะครับเพื่อเอา buff ขั้น3ตรงนี้นะครับแล้วก็ หรือใครไม่อยากรีบจบก็รวมเกรด ulti ไปก็ได้นะแต่ตรงนี้เนี่ยผม หรือว่า เรารวมการ์ด เราเร่งแล้วเราตี แล้วก็อันนี้ไปเลยแล้วกันนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้อย่างน้อยก็3 turn นะครับผมเอา เอ้ยไม่ใช่สิ4 turn ผมเอา3 turn แล้วกันนะ นี่ นับเฉพาะฝั่งเรานะไม่นับฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น3 turn เนาะ ตาหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะใช้ ulti เก็บได้หมดนะครับ การ์ดเอสคานอขึ้นถือว่าดีนะ ทีนี้เนี่ยเราก็ นี่เลยนะครับ สำหรับการ์ด buff เนี่ยจะได้ 5% เขาเรียกว่าบวก5บวก5คะแนนนะครับต่อ buff effect ที่ใช้นะสำหรับใครที่เป็นสายทำแต้มนะครับ แล้วเราก็ ulti แล้วก็ต่อยหน้าดัดไปแค่นี้ก็น่าจะจบนะครับ ก็ buff ไป Sensitive Instinct นะแล้วก็ ulti นะครับสุดยอดหอกศักดิ์สิทธิ์4ล้านแต่ดัดไม่ตายได้ยังไงนะครับ โอเคก็ปิดฉากนะ คะแนนก็อยู่ที่10,000นะครับประมาณ 10,000 ถึง 11,000 นะครับแล้วแต่ว่ารอบนั้นได้การอะไรนะจบไวจบ ช้าแค่ไหนนะครับ นะก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับโดยรวมของFinal Boss กิจกรรมรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะส่วน ID ผู้เล่นใหม่ที่ดวงดีหน่อยเนี่ยก็ลงระดับ Extreme เนี่ยพอได้นะ ผมมองว่าพอได้เผลอๆก็ลง Hell ได้เลยนะครับ จำไม่ได้เลย Hell เท่าไหร่ Hell 200,000 เนาะ คิดว่าถ้าเกิดเล่นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะผมว่า Hell ก็โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าไม่ไหวนะก็เป็น Extreme ก็ได้เนาะฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ นะHell ระดับ Hard ถึง Hell เนี่ยก็จะได้เหรียญตรงนี้เนาะ สามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญทองได้นะครับ นะไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่ไม่ผ่าน Challenger เนาะ แล้วก็ทีม Fast Farm เนี่ยมันก็เอาไปเล่นได้หมดนะครับใครไหวตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผม สำหรับผู้เล่นที่ไม่มีตัวตามนี้ก็ ลองหาตัวอื่นมาแทนนะครับอาจจะไม่ไวเท่านี้แต่ว่าเอาที่ผ่านได้ก็ได้ครับผมนะก็ คร่าวๆของเราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมรอบนี้นะ ผมรอตัวใหม่อยู่นะเมื่อไหร่สงคราม Final Boss ตัวใหม่จะมานะอยากได้ skin ใหม่บ้างนะครับ นะมีแต่สงครามบอสกิจกรรมนะช่วงนี้ไม่ค่อยมาด้วยสงครามบอสนะครับ นะก็เหลือมาเอลนะมาเอลก็ยังไม่มีสงครามบอสเลยนะอยากให้มาเหมือนกันนะครับ หรือเขาจะไม่ทำแล้วเราเอาไปลงเขาวงกตใต้ดินหมดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า skin เขาวงกตใต้ดินนี้ก็มีมาแล้ว3ตัวนะ4สิรวมดัดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป ไวๆของเราช่วงนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ